สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม จี ที เอ San ของแท้นะครับผม นี่อันนี้เลยที่ผมโหลดมา ต้องมีแอปตัวนี้นะครับผม แล้วผมจะไปดู YouTube นะครับผม นี่นะครับผมให้ทุกคนพิมพ์คำว่าคำนี้นะ ให้พูดจะได้นะครับผม ได้ เลื่อนมานะผม อย่าไปสนใจพวกนี้นะ ห้ามไม่สนใจ หรือนี่ครับอันนี้เลย นี่คลิปนี้เลยครับผม คลิปนี้เลย ให้ไป
ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็กดเข้าไปที่ตั้งค่าอนุญาต นะครับผม แล้วก็กดออกมา
นะผมแล้วให้ทุกคนนะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะผมแต่ผมดาวน์โหลดมาแล้ว เนี่ย กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม มาเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะ จี ที เอ San นะ เข้าไปเลยนะครับผม เข้าไปละ ไหน หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับแล้วให้ทุกคนกดตัวนี้นะครับผมมันก็เข้าให้เลยครับไม่ต้องสมงสมัครอะไรเลย นี่ครับผม นี่ ผมก็มาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะ อืม นี่นะ นี่นะผม ใช่เลยครับ จี ที เอ ของแท้แน่นอนครับ นี่ มันจะให้เลือกนะ ผม กดข้าม นี่ครับผม จี ที เอ San ของแท้นะครับผม ของแท้เลย นะเดี๋ยวก่อนนะผม นี่ของแท้แน่นอน
Oh, you gonna block O G, huh?
แน่นอนของแท้
About time, man.
นี่ก็จะเล็กๆ ไม่นะ
Look at those Grove Street fools playing. What you think, motherfucker? Orange Grove. Ain't nothing go about
อืม
man. I just killed that chump, Carl Johnson.
ผมตายนะผม ผมตายนะผม นี่ก็เกิดมาที่โรงพยาบาลนะ
Who is this clumsy Leva?
มันเป็นอาชีพได้ด้วยนะผมมันเป็นอาชีพได้ผม จะมาเล่นเป็นอาชีพนะ นะครับผมเดี๋ยว ขอยืมรถหน่อยเพื่อน
Give me that fucking vehicle.
ของแท้แน่นอน มันก็จะแหลกหน่อยนะผม โอเคครับ อันนี้ผมก็เข้าเกมใหม่แล้วนะผม จี ที เอ เหมือนนะครับ จี ที เอ San กันเลย เมื่อกี้มันจะแหลกๆนะผมก็เข้าใหม่นะครับ ขออภัยด้วย ผมจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้นนะ จี ที เอ ถ้าใคร ถ้าใครอยากให้ผมเป็นอาชีพอะไรก็บอกมานะ อันนี้มันเป็นอาชีพอะไรแท็กซี่ได้นะผม ตำรวจก็ได้แต่ตำรวจต้องหลบหนีนะ มาเราผม ชมดู มา เดี๋ยวจะผมเอาของมาก่อน อ้าวตำรวจ มา แต่ผมยืม
This ain't gonna be pretty. Don't touch that.
ต้องยืมของตำรวจนะ ของเราจะได้นะ
Four. You got scraps, huh? Stop this now. Hey, lady, what's I'm keeping it in my crosshairs. Stop! I could use some backup. Some things are actually worth getting off the pipe. Hey, you ah! Keep quiet and come with me.
ผมโดนจับนะ ผมผมไม่ผ่านนะ
Well done, cop. Well done.
มันได้เป็นตำรวจนะ แต่ผมนะ เดี๋ยวผมต้องไปดูใน YouTube เอานะผมแล้วผมก็จะมาบอกท่านผู้ชมแล้วผมก็มาเล่นนะผม แต่ก็ต้องรอมันพูดนะ รอต้องมาเริ่มภารกิจใหม่ เอางี้นะครับผม ผมเป็นแท็กซี่แทนก็ได้ อ่าเป็นแท็กซี่ได้นะ เป็นแท็กซี่แทนได้
Pussy's like orange.
เมื่อกี้รถแท็กซี่แม่งผ่านมา แล้วนี่นี่เดี๋ยวผมเข้าพาไปดูในโรงพักนะ เข้าพาไปดูในโรงพักโอ้โห เดี๋ยวผมไปพาดูใน คุกนะ อันนี้ไม่ต้องสนใจไม่ต้องคุก
Bagels kick donuts' ass.
เนี่ยเดินอะไรเงี้ย มีผู้คุมแต่มันไม่นี่ครับ เดี๋ยวเราขอขโมยนี้หน่อย โทษนะ ไหนครับ แมงดูดสำรอย ด้วย
I'll maybe make lieutenant in five years.
เดี๋ยว อยากได้ปืน
Hey, watch where you're going.
I'm gonna finish this!
I ain't stopping, punk.
I got a beat on him!
Careful. Catch that guy. Hey, asshole, I see you. Move,
Hey, get back over here!
I'm trying to save the world here. There you go, boy. Hell. Forward, forward, forward!
Watch where you're going.
ไปได้แล้ว
You're mine now, you bastard.
ผมก็จะเล่นอย่างนี้นึงนะ
Yeah. You bitch name, stop!
โอ้ย ตำรวจแน่นะเอามา
You're going down.
เร็วๆขอยืมรถหน่อย
Damn, I need a drink.
ผมไม่ได้ลงนะ ลงนะผม
They want to test my dirt, I'm ready.
แหลกอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับผมผมก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เจอกันครับ ได้ครับผมสวัสดีครับ